สวัสดีกันด้วยครับ วันนี้เราก็มาอยู่กันที่เกม Minecraft นะครับเซิร์ฟเวอร์ 1.4.6 นะครับ วันนี้ผมก็จะมาโปรโมทนะครับ เซิร์ฟนะครับโปรโมทเซิร์ฟนะครับ เฮ้ยว่าเซิร์ฟเขามีอะไรกันบ้างนะฮะ
คุณ มาดูที่ Skype สิฮะ
เออใคร
เดี๋ยวถ้าเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาก็ไปกันโบยครับ เข้ามาครั้งแรกก็ต้อง repeater นะฮะ
ใครไม่เข้าเซิร์ฟเขาขอให้เป็นด้อยนะฮะ
เนี่ยถ้าเข้ามาครั้งแรกก็ต้อง repeater นะฮะ
เซิร์ฟอะไรอะปาล์ม
แป๊บเดียวครับขอไอ้นี้เสร็จก่อนก็ repeater นะอย่างเช่นพาร์ทก็1 2 3 4อะไรก็ว่าไปนะ2ครั้งนะฮะ เข้าเสร็จ
ขอ IP ด้วย
แล้วก็ออกไปเกมครั้งหนึ่งแล้วฮะเข้ามาใหม่ก็พิมพ์อย่างนี้ครับ อย่างเงี้ยก็ตามด้วย pass ที่กำหนดไว้อย่างเช่น1 2 3 4ที่เราสมัครสมาชิกที่ repeater ไปแล้วนะฮะ ก็ ถ้าเดินตรงไปนะก็จะมี ของแจกไหมผมไม่แน่ใจนะเพราะผมไม่เล่นนานแล้วจำไม่ได้ละ ตรงนี้ก็จะเป็น shop นะครับ เป็น shop นะ
ปาล์ม
ก็สามารถซื้อกันได้นะครับ
เฮ้ยปาล์ม
แป๊บเดียวสิครับอย่าเพิ่งใจร้อนนะครับ ก็ตรงนี้
เดี๋ยวคุณอยู่เซิร์ฟอะไรบอกผมก่อน
แป๊บเดียวนะครับขอโปรโมทก่อนนะฮะอันนี้ก็
ไอ้เหี้ย
เป็น free item นะฮะ ตลกไหมครับ อันนี้เป็น free item นะฮะ
เนี่ยผม เปลี่ยนรูปแล้วครับผมเปลี่ยนรูปแล้ว
อันนี้ก็เป็น free item นะครับ
เปลี่ยนรูปแล้วครับ
อันนี้ก็ home zone นะครับ home zone โอ้โห มันน่าจะตั้งชื่อว่า free zone นะฮะมันล้างมากเลย อันนี้ก็อะไรเนี่ย เอาฟรีเอาทรีเหรอตัดต้นไม้มั้ง นะฮะ อันนี้ก็อีเวนต์นะฮะ กิจกรรมมันไม่ได้เปิด อันนี้มันต้องไปดีกว่านะฮะไปแล้วมันไม่ดีฮะ ก็ อันนี้
เป็นด้อยครับ
ทางนั้นก็ ถ้าแบบคนชอบเดินนะฮะก็เดินตรงไปเรื่อยๆนะมันจะมีที่ค้าของอยู่ตรงนี้แล้วตรงนี้อะไรไม่รู้ว่าผมไม่แน่ใจนะฮะไปดูกันก่อนดีกว่า เป็นด้อยแล้วครับสองคนเนี้ย ฮะสองคนนี้เป็นด้อยแล้วครับขอแลกไม้เราไม่เกี่ยวนะครับ
ใช่ด้อยครับ คุณนี่ เป็นอะไรกับด้อยครับ
<laughs> ก็ทางนี้ก็เป็นอะไรไม่รู้นะผมไม่อยากเข้าไปนะอันนี้ก็โต๊ะแอนชาเลยนะฮะ ตรงนั้นก็ถ้าตรงไปก็จะเป็นที่ไปที่สร้างบ้านถ้าตรงไปเรื่อยๆนะฮะ ก็ ถ้าใครอยากเล่นเดี๋ยวก็ผมก็จะส่ง ไม่ใช่สิใส่ ID ไว้ทาง description เลยนะครับโอ้หมวกเพชร เนี่ย นะครับ ก็ทางนี้ก็จะเป็น อ๋อแต่แตกนะฮะ ไม่ใช่ละ ทางนี้ก็จะเป็นแบบบ้าน
แต่
ไม่ใช่บ้านซื้อนะ คือทางเซิร์ฟเวอร์ แอดมินห้าวเขาบอกผมว่า สร้างไว้โชว์เล่นนะครับ งั้นก็พาเดี๋ยวผมจะพาไปชมกิลด์ผมนะฮะ
รู้ป่ะนะว่าเสียงใครแต๋วแตกอ่ะ
ไม่ใช่กิลด์ผมนะคะ ผมเป็นสมาชิกในกิลด์นะฮะ นี่ฮะ ผมก็สร้างเป็นกิลด์นะฮะ เอ้ย
เฮ้ยปา
สร้างบ้านของตัวเองนะฮะ เขาให้สร้างบ้านของตัวเองนะฮะ
อ้าม
ก็อันนี้ก็เป็นเจ้าของนะฮะ เนี่ยครับ เอาไม่ใช่ ไม่ใช่นะ ขออภัยด้วย ไม่ใช่นะฮะ เฮ้ย นี่ นี่ไง นะฮะ คนนี้ก็เป็นคนหนึ่งในเซิร์ฟนะ คุณแจ็คหรืออะไรนั่นแหละ มันไม่แน่ใจ เนี่ยบ้านเขาก็อยู่นี่นะครับ แล้วเดี๋ยวนะ เขา
พี่นี่ครับแต่แก้วครับ ครับ กรีดกรีดกรีดทำไมเหรอเนี่ย
ไอ้สัตว์เอ้ยกูจะไม่เล่นเกมจูออนอีกแล้วไอ้สัตว์อี
เดี๋ยวผมขอไปเอาของให้เขาก่อนนะฮะ
<laughs>
นะฮะ เราก็ไปดูนะฮะ ก็กิลนะฮะ ถ้าใครจะเล่นเซิร์ฟนี้ก็ถ้าอยากเข้ากิลก็ติดต่อคนที่ชื่อนี้เลยนะ เนี่ย คนที่ชื่ออะไรนะ เนี่ย คนที่ชื่ออันเนี้ยนะ ที่ผมพิมพ์อยู่นะฮะ
เขาบ้าไปแล้ว
นะฮะ ก็เขาก็จะมาให้สร้างบ้านและแอดโปรเทคด้วยนะครับ อะไรหลุดเนี่ย
ผมอยากจะบอกว่า เขากรีดทำไมครับ
<laughs> อันนี้ก็บ้านผมนะฮะ
ได้เหรอ
ก็มีตอนนี้มีคนอยู่ในกิลด์แค่1 2 3 4 5 คนนะครับ
ก็ ฮะ
ก็ถ้าใครอยากมาก็บอกไปเลยนะว่าขออยู่กิลด์ด้วยนะครับ
อะไรอะ หัวปาล์ม ปาล์มมันโชว์ภาพอะไรไม่รู้อ้าว เฮ้ยนี่ตังแก้ภาพประจำตัวแล้วเหรอ
ผมนะฮะ ก็ รีวิวเสร็จนะฮะ ก็ขอ จบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ บ๊ายบาย
เอาอะไรแล้วมึงมาเล่น